สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ อ่าคลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะ หรือว่าปี สองพันสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอดื่มน้ำแป๊บนึง อาจจะได้ยินเสียงดื่มน้ำชัดเจนนะคะ <laughs> โอเค เรามาดูกันว่าภาพรวมนะคะ ความรักของชาวราศี พิจิกประจำเดือนมกราคมนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ดูแล energy โดยรวมนะคะ บอกเลยว่า ย้ำนะคะว่าเป็นการดูดวงภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเลยนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักของชาวราศีพิจิก ประจำเดือน มกราคมนะคะ จะเป็นยังไง ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ที่ให้นะคะ ไว้ใต้คลิปได้เลย รายละเอียดทุกอย่างค่าครูต่างๆนะคะ มีให้ไปหมดแล้วนะคะ ใต้คลิปนะคะ สามารถไปอ่านได้นะคะ โอเค อันนี้คือนะคะ ตำแหน่งนี้เป็นไพ่ตำแหน่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพิ่งเคยอาจจะเคยอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นในอดีตนะคะ หรืออาจจะ เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเพิ่งเจอมานะคะ แล้วก็เหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันของตัวคุณนะ อืม energy ปัจจุบันนะคะ สถานการณ์นะคะ ที่คุณเจอ แล้วก็สิ่งที่คุณคิดนะคะ ในปัจจุบันนี้นะ โอเค อันนี้นะคะจะเป็นแถวของการแถวนี้นะคะ จะเป็นแถวของอนาคตนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้นะคะ แต่ energy ตรงนี้ก็จะเป็น energy ภาพรวมนะคะ เมย์ยังไม่ได้เปิดไพ่เลยนะ แต่ energy ที่เมย์ได้รับของชาวราศีพฤศจิกประจำเดือนนี้ทำไมมันรู้สึกเหมือน หนักนะคะ รู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อยนะคะ มันเหมือน มันเหมือนคนเหนื่อยกับบางสิ่งบางอย่าง คุณท้อกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ชาวราศีพิจิกประจำเดือนนี้นะคะ เพราะว่า energy ที่เมย์ได้รับมันคือความเหนื่อยนะ มันเป็นความหนักบางสิ่งบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปิดไพ่แล้วจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ The Star นะคะ ไพ่ Temperance นะคะ แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้านะคะ อ่า เมย์รู้สึกว่าโอเค ที่ผ่านมานะ มันมีการ healing เข้ามานะ คุณน่าจะเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะ อึดอัดมาก่อนนะคะ แล้วก็ ดูจาก ไพ่นะคะขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนมันมีใครบางคนกลับเข้ามานะคะ คนในอดีตบอกเลยว่ามันเป็นคนในอดีตแน่ๆ เพราะมันมีไพ่ The Star ขึ้นมา กลับมา balance ความสัมพันธ์ใหม่นะคะกลับติดต่อคุณกลับมานะคะไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมามีใครบางคนกลับมานะคะอาจจะไม่กลับมานะอาจจะยังไม่กลับมาหรืออาจจะยังไม่ติดต่อกลับมาแต่ก็น่าจะมีการติดต่อกลับมาเร็วๆนี้นะคะในบางท่านถ้าคุณรอคนรักเก่าอยู่นะ ในบางท่านคุณอาจจะคุยกับชาวราศีนะคะธนูนะคะไพ่ Temperance เข้ามานะคะก็มีโอกาสนะคะ โอเคสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเก้าดาบนะคะ Ace of Cups นะคะแล้วก็ไพ่ Temperance ในบางท่านคุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาตินะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะคิดนะคะหนักกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมันมีความรักเข้ามามันรู้สึกว่าอาจจะเป็นทั้งคนใหม่และคนเก่าเข้ามานะ ก็เหมือนคุณอาจจะเลือกไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษนะคะ ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไม่เห็นชาวราศีธาตุไฟขึ้นมาสองใบแล้วนะ เมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ เน้นไปที่เมษกับธนูนะคะที่เห็นนะ ดูแล้วคุณเครียดนะคะกับบางสิ่งบางอย่างสถานการณ์ที่คุณเจอปัจจุบันถึงแม้ มันเหมือนมันจะมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะแต่คุณก็เครียดนะเมย์ก็ไม่แน่ใจว่าคุณเครียดกับอะไรนะคะ เครียดนอนไม่หลับคิดมากกับบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะเป็นอย่างที่เมย์บอกว่า energy ที่เมย์ได้รับจากคุณตอนนี้มันเหมือนเป็นการที่แบบว่าคิดไม่ตกอะค่ะเหมือนคนเหนื่อยเหมือนคนแบบ ไม่รู้จะทำยังไงทั้งที่ดูสถานการณ์ตอนนี้ energy คุณตอนนี้ค่อนข้างจะดีนะคะแต่คุณก็เครียดนะ มาดูกันนะคะว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ The Sun นะคะไพ่ King of Swords นะคะไพ่ The Lovers ขึ้นมา อ่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจอกับใครบางคนที่รู้สึก connect กันมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนใหม่เข้ามานะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนเก่าที่คุณผูกพันเข้ามาด้วยอาจจะเป็นในกรณีที่ว่าคนใหม่เข้ามาแล้วก็รู้สึกแบบว่า spark เลยแล้วคนเก่าก็เข้ามานะคะทั้งรู้สึก spark กับความผูกพันเข้ามาตีกันเนี่ยมันรู้สึกมีรู้สึกคุณเครียดนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะเป็นช่วงของการสับสนนะคะเป็นช่วงของทางเลือกในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ใครบางคนถ้าคุณโสดอยู่ก็มีโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่นะคะเข้ามา ไพ่ The Sun เมย์รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคุณจะคิดได้นะคะคุณจะเลือกได้นะ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ Energy โดยรวมค่อนข้างจะดีนะคะเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะ แต่น่าจะเป็นตัวคุณเองมากกว่าที่คิดมากจนเกินไปนะคะ ไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาใน Energy โดยรวมนั่นสิ <laughs> คุณน่าจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกหนักกับบางสิ่งบางอย่างในอดีตนะคะถึงแม้ว่าจะมีความรักใหม่เข้ามาอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะกลัวที่จะเปิดใจใหม่ก็ได้นะคะ ค่อนข้างจะคิดหนักนะคะถึงแม้คุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ spark กันมากๆที่รู้สึกดีมากๆแต่คุณก็ เหมือนยังไม่ปล่อยความ รักในอดีตหรือว่าไม่ไม่ปล่อยความผิดพลาดในอดีตไปนะคะเพราะมันเป็น energy ที่เมย์ได้ตั้งแต่แรกแล้วนะไพ่ห้าถ้วยคือคนคือคนที่ไปมองอดีตจนเกินไปนะคะเหมือนคนที่หมดความหวังในความรักจนเกินไปนะเมย์บอกว่า energy สถานการณ์ของคุณโดยรวมเดือนนี้ดีนะคะดีมากนะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังในเรื่องของความรักนะคะดูแล้วมันยังมีหนทางนะ ก็ คนใหม่ที่เข้ามาอาจจะไม่เหมือนคนอาจจะไม่เหมือนคนเก่าในอดีตก็ได้นะคะอย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะยังมีสองถ้วยนะคะที่ยังตั้งอยู่ข้างหลังหันไปมองมันบ้างนะคะ โอเคค่ะไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมคะให้ชาวราศี พิจิกประจำเดือนนี้นะคะ message นะคะ energy ข้อความที่ไม่ได้เนี่ย มันมันมีหลายอย่างนะหลายหลายๆคนก็ในสถานการณ์แตกต่างกันไปแต่ว่าไพ่ energy ที่มาบอกก็คือว่า อะไรก็แล้วแต่นะคะคุณอย่ายึดติดกับอดีตจนเกินไปนะหันมามองอะไรบ้างว่าตรงหน้าตรงหน้าคุณตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะมีใครบ้างที่อยู่กับคุณตอนนี้นะคะอะไรที่มันเสียแล้วไปในอดีตนะคะไม่ต้องไปคิดมากนะคะปล่อยมันไปนะคะ โอเคนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมชาวราศีพิจิกนะคะประจำเดือนมกราคมคะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวราศีพิจิกประจำเดือนมกราคมคะ อืมไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวราศีพิจิกประจำเดือน มกราคมค่ะ ไพ่ The Hierophant นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลานะคะที่คุณต้องเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะ ว้าวไพ่ Hierophant ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ สองเหรียญเอาล่ะนะเมย์รู้สึกว่า น่าจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณแน่ๆนะคะแล้วมายื่นคอมมิตเมนต์ให้คุณแล้วมายื่นการแต่งงานหรืออาจจะมีใครบางใครบางคนโดนขอแต่งงานนะคะแต่ไพ่สองเหรียญคือเมย์รู้สึกว่าเหมือนคุณห้าสิบห้าสิบนะเหมือนคุณใจนึงก็อยากรับ อ่าโอกาสนี้แต่อีกใจนึงก็ไม่อยากรับนะคะ ก็เมย์รู้สึกว่าถ้าในบางท่านนะคะคุณมี ถ้าคุณรอเรื่องของการแต่งงานอยู่นะคะเมย์ว่ามีโอกาสนะ นะคะไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญแล้วก็ไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะคะมีโอกาสที่จะใครที่รอใครบางคนมาขอแต่งงานก็มีโอกาสนะคะไพ่สองเหรียญเข้ามาบอกว่าเหมือนตอนนี้นะคะไพ่ คุณอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่คุณอาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะที่เจอกับคนที่สองคนเข้ามาให้คุณเลือกให้คุณชั่งใจอะนะทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่กลับเข้ามานะคะก็ เอาเป็นว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วกันเนาะ ทำตามหัวใจตัวเองนะคะถ้ายังรักคนเก่าอยู่ก็ให้โอกาสเขานะคะแต่ถ้าคนใหม่ใช่กว่าก็ ให้โอกาสคนใหม่นะคะก็ดูแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะคลิปนี้นะของชาวราศีพิจิกก็ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ